สวัสดีครับทุกคนครับ ผมคือป๋าหลาด วันนี้เราอยู่กับ Game A สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ Game A สาม มีกิจกรรมแจกแร่อิเนเทรียนนะครับ ชื่อกิจกรรมคือสามชัยจากสังเวียน มาดูรายละเอียดกันนะครับ ระยะเวลากิจกรรมคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง สาม มิถุนายนนะครับ โดยรายละเอียดกิจกรรมคือ เข้าร่วมสังเวียนและได้ชัยชนะไป สาม ชัยชนะนะครับ จะทำการมอบแร่อิเนเทียนต่อวันคือ สองร้อย ล้านนะครับ เงื่อนไขที่จะเข้าร่วมคือมีเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ และชนะ สาม ชัยชนะ รางวัลจะหารจากผู้ที่ผ่านนะครับ เช่น ถ้ามีผู้ผ่าน สองพัน คน จะเอาแร่ทั้งหมด สองร้อย ล้านนะครับ มาหาร สองพัน คน และจะแบ่งให้คนที่ผ่านนะครับ โดยกำหนดการจะแบ่งเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ วันที่หนึ่ง และวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ในช่วงที่กิจกรรมสังเวียนเปิดก็อย่าลืมไปทำการลงต่อสู้จนชนะให้ครบทั้ง สาม ครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ